โอ้ยงามต้น
งามอยู่จ้างามอยู่
สวยอยู่ เดินเดินพ่อน้ำเขาเทื่อหนึ่ง
หืมยางจนขาลอย
โอ้ตะลึงสวยแท้งามแท้
แต่ก่อนอหย่าง
แต่ก่อนนะคือมันอยู่แท้
วันนี้ก็มันคือกัน
<laughs> อุ้ยคู่นี่งามๆเลยครับ ไข่ขาว ยังไงขาวอ้วนๆเลย
อืม
น้องน้อยเพิ่น
ข้าต้นไม้ บังเลยเด้อพี่น้อง
ก็สวยงามครับ
โอ้ขา
อุ
อุ้ย
้ยขาอ้วนคักเลย
อุดปุ๊เลยพี่น้อง สวยๆ
งามๆครับ
บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยบ่มีหมองตี
กำลังงามเลย อุ้ยพี่เพิ่นพ่อหมู
ดอกงามงามครับพี่น้อง
งามๆเลยครับ
เอ้ยดอกงามครับ
อุ้ยกำลังขึ้นงาม
เพิ่นกำลังงาม
กำลังขึ้นงามเลย
งาม
กำลังงามไหมรอบบ่ายด้วยนี่
ดอกใบครับ
บ่าย
ผึ่งวิทย์ใบไม้ หมูก็เจ้าเสียงแตกสวดผ่านไปแล้ว
อืม แม่น แม่น
งามงาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน วันนี้เขาโคเข้าไปอีกแล้ววันนี้รอปลาแถวบ้านครับ
หาเห็ดไข่เนาะจ้ะเนาะ
เลาะปลาไข่เขียว ไปลุ้นไปชม นกันครับว่าสิมานซ้ำใดมื้อนี้
โอ้โหมันบ่ ได้ปนบ่
ครับคนขลาย เห็ดสิหลายซ้ำคนบ่ <laughs> ไปลุ้นนกันเลยครับ ครับดอกแรกแหกมานของห้องมื้อนี้ครับเป็นไข่เขียวเนาะครับออกอยู่ในโพน ดอกงามๆเลยครับ
อุ้ย
ประเดิมดอกแรกแหกมานเจิมกระตา
ไข่เขียว
นี่ก็แป้งจูมงามครั้งเลยครับ จูมใหญ่ๆเลย ขาปั้นเห็ด ขาปั้นเห็ดไข่ ปวกจิกดอกงามๆเลยครับ กำลังตุ่มๆ
อืม
โอ้นี่อีก
งามงามงาม
ดอกหนึ่งตุ่มเพื่อกันครับออกอยู่ไกลกัน ดอกนี้ตุ่มงามครับ ดอกจิกเด้อครับดอกสีน้ำตาล
ปวกจิกบ่แม่นปวกขาวเด้อพี่น้อง
นั่นตุ่มหนึ่งอุ้ยบัดยายอาจเอาเห็ดออกจังเห็นญาติ
ไอ้
นี่กี่ตุ่มหน่อย
อุ้ยกำลังเท่
เห็นอยู่ในกล้อง <laughs> เอาดอกเห็นเอาดอกจังเห็น
จะกินเนาะ
ตุ่มหน่อยเพิ่น ยังไม่เป็นดอกบานครับ งามๆครับ
อือ บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยบ่มีหมองตี
กำลังงามเลย มันก็สวยงามครับ
โอ้ขา
อุ
อุ้ย
้ยขาอ้วนคักเลย
อุดปุ๊เลยพี่น้อง สวยๆ
ดอกนี้บานเซิงๆครับ ขึ้นมาถึงงาใหม่เพิ่นแตก พร้อมด้วยดอกตูมอีกหนึ่งดอกสวยๆ จิ้ม บานสวยๆอีกแล้วครับ
มาใหม่หลาย อืม
พอมึงสี่ห้าดอกครับ
อืมเหลือตาเพิ่นเนาะ
เหลือตาข้าเจ้า หมดกระไร
มันก็ตกน้ำเนาะเมื่อคืน
คนกระไร
ปาด
สองบานก็สองตุ่มหน่อยๆ ตอนนี้เพิ่นแย่กันเหลือครึ่งหนึ่ง สองตุ่มกำลังเริ่ม
ที่ตู้นึง เอา <laughs> ตา
ดอกบานเพิ่นดูสิ
ตาเป็นผัวใหญ่
สองกำลังบานงามๆครับ ได้แกงไงแล้วครับได้กายป่นแล้ว จุ่มไข่ขาวครับ ไข่ขาวครับ บริออกในพ่น อุ้ยคู่นี้งามๆเลยครับ ไข่ขาว ยังไงขาวอ้วนๆเลย
อืม
น้องน้อยเพิ่น
ข้าต้นไม้อื้อ บังเลยเด้อพี่น้อง
ดอกนี้สีเหลืองสวยมาก ไข่เขียวตระกูลเหลืองครับ มาพอแนวเหลืองอีกแล้วครับ ตูมนี้งามๆเลย ตูมนี้เพิ่นสออกกลุ่มเหลืองๆนะครับ ไคเขียวเพิ่นมีสองแบบ แบบหนาเขียวเลยตัวนี้หนาเหลืองครับ หอมเสียบคือเก่า มีสาม ดอกงามๆครับ ดอกนี้บ่ทันเพิ่นแล้วครับนี่มีสามสี่ดอกครับอู้นี่ แนวเหลืองอีกเด้อครับนี่แนวเหลืองอีก พี่พี่ใหญ่อยู่พี่ อู้งามๆเลย มาหม่องนี้สามครับ จุ่มหน่อยสองบานสุด ลุยเลยหยาดเอาทางในก่อน
อืม มันละทั้งน่ะ
นี่ก็ยังเป็นแนวเหลืองอยู่ครับนี่
อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่ ไข่กันบ่นี่ ไข่ขาว ไข่ขาว
ปีจุ่มหน่อยเพิ่นครับ สีสดใสคักเลยครับ หอยเพิ่นนอนเฝ้า ให้น้องหน่อยน้ำดอกนึง
แบ่งกันกินเนาะ
อีกตุ่มงามอีกตุ่มนึงครับ
ดอกหนึ่ง
หอยเพิ่นก็กินไปครึ่งนึง
ดอก สวย
ดอกบานหอยกระแทะไป เพิ่นกินหอดทองมันเพิ่นหอย
แข็งอยู่
ตรงนี้สองดอกครับอยู่ใต้ใบไม้สีเพิ่นเลยบ่สดใสปานใด แต่ท้องขาวครับ หอยกินคือเก่าเลย ของเสียบเพิ่นก็มีคนกินนำแล้ว อุ้ยดอกเพิ่นซึงแล้วเพิ่นเซิงเพิ่นเซิงเลย ดอกบักใหญ่เลยครับ อยากพออีกแล้ว ดอกงามบ่ อุ้ยงามตัวนี้
งามอยู่ล่ะงามอยู่
สวยอยู่ เดินเดินพอน้ำเขาเทื่อนึง
อืมจางจังคาลอย
โอ้ตะลึงสวยแท้งามแท้
แต่ก่อนนี่หยัง
แต่ก่อนนะคือมันอยู่แท้
วันนี้ก็มันคือกัน
<laughs> ทานหน่อยครับ
โอ้ยทาน
อีกดอกหนึ่ง แนวน้อยแนวน้อย
ก่อยเสียบมันขึ้นก่อยเสียบจนว่า
มาหมาอีกแล้วพี่น้อง มาหมองนี้หกเจ็ดดอกเลยนี่ ตูมนี้งามๆเลย ทั้งผีเพิ่นแตกดาวกระจายอยู่ใต้ใบตองเด้อครับนี่เปิดออกจนเห็น แตกดาวกระจายหมด พยาอาจจะอีกสองดอก บ่สายไปดอกมันสิไล่ตาเอ้า บัด แข็งคือเก่า
ดอกเดียวงามเลยครับพี่น้อง
ขันบ่เปิดเลยบ่เห็นครับ
อืม
เห็นเขียวแน่นอนหนึ่งดอกเดียว
ได้ ใส่กระเพ่งได้
เปิดออกเห็นหาดอกหกดอกก็ไปมาเป็นเจ็ดพุ่น
ผลงานครับไปเบิ่งอีกครับ
ตุ่มสวยๆทั้งคือ ขางามๆเลย นี่ นี่มานำกันกับอายกับเบื่อคือเก่าบ่ทันได้กลับบ้านเด้อครับ พากันเก็บเห็ดอยู่พุ่น
ครับสวัสดีครับ
ตามมาเลาะ ตามมาเลาะปลาเห็ดไข่เขียว นี่ปลาที่สองแล้วล่ะครับเป็นปลาแหลกบ่หมาน <laughs> มาใหญ่ปลามาหมานปลาที่สองครับ
หมานหมานครับ
ไข่เขียว
หมานใช่เขียวครับวันนี้
ทางปีอีกสองครับ เอ๊ะมันกระตาเขาเบิ้งเอามาเบิ้ง ซองกระตารอบสองแล้วครับนี่ขึ้นมาเกินกระตาแล้ว
สวย <laughs>
รอบที่สอง
มันคือเก่า
อุ้ย
ดอกงามงามครับพี่น้อง
พี่เพิ่นพ่อหมู งามๆเลยครับ
เอ้ยดอกงามครับ
อุ้ยกำลังขึ้นงาม
เพิ่นกำลังงะ
กำลังขึ้นงามเลย
งาม
กำลังงามไหมรอบบ่ายได้นี่
ดอกใบครับ
บ่าย
ผึ่งวิทย์ใบไม้ หมูก็เจ้าเสียงแตกสวดผ่านไปแล้ว
แม่น แม่น
งามงาม เดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วครับ มันอยู่ เขามาสายๆ ปลาที่สองของเขาเนาะครับมื้อนี้ ไปปลาแหลก ไปปลาแหลกบ่หมาน
เสมอสวยตลอด
มาหมานปลาที่สอง
มาสายแต่ได้สวย
มาสายๆจะได้สวยๆเขาว่า <laughs> สรุปความหมานเอาความหมานมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ครับ มื้อนี้เฮา หมานให้ไข่เขียวเต็มกระตาเลยครับ
ถึงจูมถึงบ้านเนาะ
ดอกบานหลายกว่า ปลาที่สองของเฮาไปปลาแหลกบ่หมานครับ แต่ว่าปลาที่สอง มาสายๆก็ได้สวยๆ นี่ก็ถือว่ามันอยู่ครับเขามาเสียงพี่น้องเต็มปลาอยู่ว่าแต่สิบ่มันซ้ำนี่เนาะครับ
ว่าแต่สิบ่พอว่าแต่สิบ่เห็นเนาะ
ย่างไปย่างมาเขาเจ้ายังเหลือไว้ให้อยู่ <laughs> ถือว่ามันอยู่ มากับพี่ครับ มันนี้มากันสี่คนนี่ปลาที่สองของเขาแล้ว พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจและเป็นขยันมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
คลิปหน้าพอกันไหมจ้ะ มื้ออื่นว่าสิเลาะทางใดโซนใดเนาะ มีป่าหลายโซนหลายหม่องหลายบอนเด้อสามป่าสี่ป่าแถวนี้
หลายอยู่แต่ช่วงนี้
แต่ช่วงนี้
เฮ็ดทานเพิ่นออก
เฮ็ดทานเพิ่นออก
เฮ็ดเฮ็ดร่วมกับสิห้างแน่เนาะครับ
แม่นจ้ะ ก็อยากหายากแน่ก็ถือว่า
นี่ก็ถือว่ามันอยู่
แม่น
ไปปลาแหลกบ่มีเลย
หายากก็ถือว่าได้หลาย ได้เต็มตาอยู่จ้ะ
ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ